สวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้มาเกี่ยวกับเรื่องจักรยานอีกละ แต่วันนี้จะมาเกี่ยวกับเรื่องของที่เราไว้ใส่ safety หัวเราเอง คือหมวกกันน็อกนะครับ พอดีผมสั่งหมวกกันน็อกมา จะมาแชร์ประสบการณ์ EP นี้เป็น EP ที่ 6 นะ แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการเลือกซื้อหมวกกันน็อกสำหรับคนหัวโต ไม่ใช่โตก็คือไซส์ L นะ ตามมาตรฐานนะ คือ 56 57 ถึง 62 ประมาณเนี้ย คือรอบหัวนะ วิธีการวัดก็คือการวัดรอบหัว เราจะเช็คระยะวัดรอบหัว คือเขาจะวัดมาแบบบอกว่า วงรอบหัวนี้ 58 ถึง 62 นะ ไอ้สเปคตัวนี้นะ ตัวนี้58 ถึง 62 ปรับได้ เนี่ยมันก็ปรับได้ แต่อันนี้ก็หายไป 1 นิ้ว อันนี้ผมสั่งจากจีน นี่สั่งจากบ้านเรา ของจีนเหมือนกันนะทั้งคู่ เนื้องานพอๆกัน แต่ไอ้ตัวนี้คือ ความเห็นยังครับว่ามันเล็กกว่ากันไปนิดนึงนะตามสเปคคู่มือ ผมก็ลืมเช็คว่าวงข้างในมันนะระยะหัวผมจะต่างจากคนอื่นไปนิดนึง คือด้านข้างเนี่ยของหมวกใบนี้มันแคบกว่า ตามสเปคเขาบอกไว้ที่ inner 17.5 เซนนะ ผมจะวัดให้ดูว่า 17.5 เซนใช่ไหมถ้าตรงนี้ได้อยู่ 7.5 แต่ผมใส่ไม่ได้เลย คือมันใส่ยังไงก็ใส่ไม่ได้อะหัวผมวัดได้ นี่ผมมีวิธีทำก็คือเราก็หากระดาษเนาะ กระดาษแข็งมา วัดหาค่าข้างหัวของเรา เราก็ดูอันนี้เอาค่าจากหมวกก่อน นี่ผมเอาค่าจากหมวกใบนี้มา ใบนี้จะอยู่ที่ 18 เซน วัดได้แล้ว 18 เซนนะ คือหัวผมจะติดตรง บริเวณ ที่มันกว้างสุดนะด้านข้างซ้ายขวาจะติดตรงบริเวณข้างหูบนหู ตามไซส์เลย ความกว้างของศีรษะ 18 เซนนี่เราก็รู้แล้ว18 เซน แค่นี้เราก็ไม่ซีเรียสละ แล้วก็เอากระดาษมา1แผ่นนี่ ตัด ให้เหมือนผมอย่างนี้ครึ่งวงกลม ให้กว้าง18 เซน18 เซนเสร็จแล้วเราก็เอามาทดสอบผ่านจาก หน้าหัวเราอย่างเงี้ย ผ่านเข้าไป ถ้ามันติดแสดงว่าเราใส่ไม่สามารถใส่ขนาดกว้าง18 เซนได้ จะถือว่าหมวกใบนั้นเราไม่สามารถซื้อมาใส่ได้นะ แล้วก็ไอ้ด้านหน้ามันก็เนี่ยอยู่ตามสเปคของไอ้ตัวนี้ก็22 คูณ 18คือนี่คือความกว้างด้านหน้าคือเราใส่ด้านนี้ โอเคเอาแผ่นเดียวกันนั่นแหละมาทำแล้วก็พับ แล้วก็วัด จากหน้าผากไปถึงท้ายทอย แต่มันไม่ได้แต่มันก็เขาก็ทำเผื่อมาอยู่แล้ว มันก็จะเกินประมาณ23 เซน มันตั้งได้เพราะมีตัวนี้มันตั้งได้ ตัวนี้มันตั้งได้ ด้านเข้าจุดสุดเลย <laughs> ตั้งได้ เพราะบางคนหัวยาวหัวลีบหัวแบนหัวกว้างไม่เท่ากัน แต่ผมแนะนำให้ทำวิธีแบบผมนี้ก่อน ผมมาแชร์ประสบการณ์เพราะผมเสียเงินไปละ ให้ทำนี้หาสเปค ของหมวกที่เราต้องการก่อนแล้วมาตัดกระดาษ เป็นทรงอย่างที่ผมนี่ เนี่ยคือจาก หูซ้าย หูขวา ด้านบนนะไม่ใช่เอาตรงหูนะเอาตรงหัวเรา ตรงบนหูบนปลายหูด้านบนเรา นั่นแหละแล้วก็ลองลอดผ่านหัวไปแบบนี้ ลอดผ่านหัวไปถ้า18 เซนก็โอเคผ่านเนี่ยถ้าอย่างนี้มันนี่เราวัดจากด้านนอก สมมติว่าเป็นหัวนะ อันนี้มันก็ต้องประมาณ20แน่นะ22 เซนเนี่ยเราก็ต้องหาหมวกความกว้าง22 เซน ไอ้เรื่อง22 เซนไอ้ด้านหน้า จากหน้าผากถึงท้ายทอยเราไม่ต้องซีเรียสเรื่องนั้นครับ เพราะหมวกทุกใบมันมีตัวปรับให้หมด มีตัวปรับให้หมดเลย ใส่เต็มหัว ครับ นี่ผมใส่หมวก ตรงหัวคิ้วเอาวัด รอบหัวคิ้วถึงท้ายทอยประมาณผม61 เซน ใส่ได้พอดีด้านข้าง18 เซน เราตรงเนี้ยมันจะติด สองข้างเลยเดี๋ยวผมเอาอีกใบหนึ่งใส่ให้ดู อันนั้น17 เซนครึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วได้แค่17 เซน ใบนี้นะ ใส่ไม่ได้เลยกดไม่ลง มันกดไม่ลงเลยมันติด ด้านนี้ ตรงนี้ มันติดมันเข้าไม่ได้เลย เนี่ยผมมาแชร์ประสบการณ์เวลาสั่งหมวก นี้สำหรับ คนไซส์ M ใส่ได้พอดีปรับสั้นก็ได้เนี่ยเหมือนเอากะลามาครอบบนหัว ตัวนี้มันดีมันแถมหมุดให้ มีใบเบอร์รับรองอะไรให้มาก็โอเค หรือหมวกอะไรก็ช่างอะหมวกมอเตอร์ไซค์อะเราสั่งมา เราต้องหาไซส์เพราะเราสั่งจากออนไลน์เราไม่ได้ลองผมแนะนำให้ไปลองจากร้านที่คุณคิดว่าจะหาซื้อใส่ได้ดีกว่านะแบบนั้นจะง่ายกว่า ลองเลยแต่นี่ผม ไม่มีเวลาไป ไอตัวบางร้านก็ไม่มีไอหมวกสไตล์เป็ดพวกนี้หมวกมีแงบหมวกสาย dirt แถมแงบให้ด้วย แต่เนื้องานสีตัวนี้จะ ผมก็ว่าไม่ต่างนะสีแล้วแต่ชอบนานาจิตตังครับ โอเค จบ EP ที่ 6 เกี่ยวกับ เรื่อง ประสบการณ์การซื้อหมวก ผิดไซส์
If you don't like the way I talk, then why am I on your